เพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวแล้วก็เพลงขอทานแต่ขอทานยังไม่ร้อง
ขอทานเดี๋ยวเล่นก็ได้หรือจะเอาก่อนเลยดีไหมแล้วว่าปัดสมางมาจะได้เอาทีหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป เดี๋ยวนะ
ยังนะ
เดี๋ยว
ยังไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
เรียกว่ายังไม่เอายังไม่เอา
ยัง
เงินยังเอาเงินก่อนดีไหมแล้วเอาไง
<laughs> เอ๊ะหวังหวังแต้ก็ห่วงเงินนะ
ยุ่งจัง เปล่าว่าเขาจะให้เงินเรา
ยังยังเขายังปาตำอังยัง
ช้างเพลงฉ่อยจริงๆไม่ต้องงี้ช้าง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 อา
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
อา อะ
พระเอกหายไปไหนล่ะอย่าให้มันไปบ่อยนักข้างหลังนะ
แล้ว ไปครุบมาซะแล้วมั้งจะไม่ไหว
หายจังเลยแวบหายแวบหาย
ชาเอาปะละเลยแล้วกันนะไอ้ไอ้เพลงเนี่ยเพลงเกริ่นผู้ชายเพลงเกริ่นผู้หญิงก็ฟังกันแล้วในวิดีโอนะครับ
ฟังแล้ว จ้าจ้า
เกริ่นมันช้ามัน ช้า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  เออ เอ้ย เอ้ยเพลงฉ่อยเพลงชานี่มันต้องว่ากัน จับคู่แข่งขันว่าใครจะคมคายพระบิดอนมารดาผมเป็นคณาจารย์จำพวกเพลงพื้นบ้านพื้นเมืองไทยจึงจดจำนำมานะว่าตามบท จดจำนำมาว่าให้ฟัง ตกติดผิดพลังขอนะอภัย อภัยพูดถึงเพลงฉ่อยมันไม่อยู่สามชาถ้าใครได้ฝึกศึกษาแล้วควรจะทราบไว้มีชาเหนือชากลางชาบางกอกตามที่ผมบอกอธิบาย ชาบางกอกบอกได้แน่มีเอชาหน่อยแม่กันตอนท้ายท้าย ชาสุพรรณนั่นก็ไม่แน่ แล้วก็เงียบหาย เพลงพื้นเมืองเรื่องของเพลงฉ่อยฟังถนัดทัดถอยนะภาษาไทยสองงามสองแง่ในแก่กันเป็นเปลาะ ให้ผู้ชมหัวเราะกันจนน้ำตาไหลมีทีเด็ดเผ็ดร้อนย้อนเป็นระยะ หักคอรอจังหวะเว้นวรรคไว้ให้ท่านผู้ชมรู้สึกนึกกันเอาเองเป็นคำคมครึ่งเพลงช่วยผ่อนคลาย องค์ธีรราชยังไงโอวาทว่า เพลงฉ่อยเพลงชาน่าจะรักษาไว้ ถึงกับออกพระโอษฐ์โปรดพระราชทานตั้งตาออดเป็นขุนสำราญนั่นก็ยังไง ยังไงผมได้รับเกียรติตามที่ประกาศได้ศิลปินแห่งชาตินะผมก็ภูมิใจ สมเด็จพระเทพท่านได้สนับสนุนถือว่าเป็นพระคุณนะก็อันยิ่งใหญ่ วัฒนธรรม สนับสนุนนะถือว่าเป็นพระคุณนะก็อันยิ่งใหญ่ ศิลปินแก่ๆนี่จะไม่แปรผันจะส่งเสริมสร้างสรรค์กันต่อไปจะสร้างสรรค์ส่งเสริมเพิ่มทักษะ อนุรักษ์ลักษณะศิลปะไทยพูดถึงเพลงพื้นเมืองนี่คงจะเฟื่องฟูถ้าชีวิตลุงยังอยู่ยืนต่อไป ต่อไป ว่ายังไงนะจ๊ะแม่ศรีนวล รูปร่างยั่วยวนแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ แม่คนนั้นสนูส้มแป้น เนื้อหนังแน่นปากไม่เอาไหน แม่ทิคำพรแม่คนนี้ นั่งเก้าอี้ อุ้ยอาย ขึ้นมาขึ้นมาว่ากันสักหน่อยว่าเป็นเพลงฉ่อยสักหน่อยจะได้ไหมโอ้นี่ปรีชาจุอยู่กรุงเก่าโอ้เพลงของเรา เก่าๆเก่าเออพวกเราคงจะจำได้
แล้วคนที่สาม
คนที่สามมันจะอยู่กรุงเก่า เป็นคนขี้เมาไม่มีความหมาย หมายฉันมาหนึ่งสองนะว่าสามสี่ก็ฉันมาวันนี้ฉันจะไม่บอกใครนะฉันมาธุระ ที่ตรงนี้ก็ฉันไม่เลยไปที่ ตรงไหนเอารักมาเกยเอาเคยมาฝากไม่ใช่เรื่องยุ่งอยากไม่ต้องห่วงใยฉันอยากจะมาทาบทามถามดูสักทีจะรับสมัครสามีกันบ้างไหม เอ๊ะจ้ะ
นี่หนูเอาไหมไม่เอา เอ้ยแต่เธอเร็วจังเลยช้าๆหน่อย เอ้ยจะมาทาบทามถามดูสักทีจะรับสมัครสามี
เออนะ
กันบ้างไหมพี่มาธุระนะกันที่ตรงนี้หรือจะเลยนะไปที่
เออนะ
ตรงไหน ธุระเย็นก็ขอให้แวะก่อนแม้นว่าธุระร้อนก็ขอให้เลยไป หรือว่าโจรมันตีอักคีมันเผาจรจากบ้านเจ้ามาแต่เมื่อไร
เนื้อเก่า
ดูหน้าเธอซีดผิดราศีว่าโรคภัยของพี่มี หรือฉันไหนมาเอาน้ำในอ่างของฉันไปล้างหน้าติงต่างน้ำมนต์เสาห้าเอามาให้
เอชาโอ้เดี๋ยวเนื้อเก่าเนื้อมาต่วน น้อยแม่
เอ้ยมาเอา น้ำในอ่างของฉันไปล้างหน้าติงต่างน้ำมนต์เศร้าห้า
เออนะ
เอามาให้ให้พอขึ้นมาพำนักอย่าได้ชักช้าเชิญสิคะเชิญสิคะไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกลัวหรอกน้อพ่อฉันไม่อยู่ฉันจะบอกให้รู้พ่อไปทำไรฉันอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่กับน้องสาวทำสำรับกับข้าวคอยเตรียมไว้คุณเป็นแขกของคุณพ่อใช่ไหมหนอนี่เร็วเร็วเข้าสีอย่ามัวรำไรเร็วเร็วเข้าสีอย่ามัวรีรออย่าไปมัวยืนออที่กระได
เอชาเอ เอชาชาชา
ชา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 หน่อยแม่
เอ้ยก็เร็วเร็วเข้าสีก็อย่าหมดอีรออย่าไปมัวยืนอ
ใช่แล้ว
ที่กระไดพอเห็นกระไดนะฉันก็นึกก็กระดากพวกฉันมามากเจ้านะเธอรู้ไหม
คน
จะขึ้นพร้อมกันก็กลัวคันหัก ต้องมายืนหยุดพักต้องขอนะอภัย ต้องขออภัยที่ต้องมายืนพัก เอะอะอึกอักพวกฉันมันชอบไอ ยิ่งเห็นแม่นางนะรูปร่างหล่อแล้วแม่มันคันในคออย่าบอกใครเอ้ยเอชาเอ เอ
เอ้ยถ้าว่าเห็นแม่นางรูปร่างหล่อแล้วแม่มันคันในคอนะอย่าบอกใคร มาจะขึ้นก็ขึ้นนะอย่ามัวยืนจ้องอย่ามาเมียงอย่ามามองอยู่นะทำไมเชิญขึ้นบนเรือนอย่าได้เชือนแชร์ทั้งคนหนุ่มคนแก่อย่ามัวทำไก่เธอเป็นแขกแปลกหน้ามาต่างถิ่นปากจะเจอเอาตีนกระได
เอชาเอชาเอชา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 น้อยแม่
เอ้ยเธอเป็นแขกแปลกหน้ามาต่างถิ่นปากจะเจอหน้าเอาตีน
อ่าอ่า
นักกระไดช้าก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่งร้อนลน
ปอมแม่ปอม อ่าอ่า แม่คุณ
เชิญขึ้นทีละคนน่ะจะได้ไหมเพราะกระไดของน้องมันไม่ใช่ไม้แก่นมันงอนงอนแงนแงนจะล้มนอนหงายเดี๋ยวจะล้มนอนหงายลงไปงองอีกปากจะแดกน้ำพริกกันไม่ได้
เอชา เอ้ยนะว่าจะล้มนอนหงายนะลงไปงองอีกปากจะแดกก็น้ำพริก กันไม่ได้เราจะต้องขึ้นบ้านนั่นแล้วแล้วปีชาเราอย่ายืนชักช้าอยู่ก็ทำไม ผู้หญิงมาเชิญนั่งให้เราขึ้นบ้านขืนคอยอยู่นานมันก็จะเบื่อหน่าย ต้องขึ้นบนบ้านนะนะแม่สีนวลบ้านนางเด็กอ้วนนี่เราไม่ขึ้นไป พ่อมันดู ขึ้นไปแต่บ้านสีนวลเนี่ยเขามันโจรมากปูพื้นก็ได้ฝาก ไม้ไผ่ บ้านสีนวลก็อยู่ทุ่งนา มันเป็นบ้านป่านะว่าบ้านไร่ บ้านสีนวลเนี่ยเขามันจนอยากปูพื้นก็ได้ฝาก ไม้ไผ่กูขึ้นไปจดจดกูก็ไปจ้องจ้องกูไปมองมองมองกูชักไม่ชอบใจกูขึ้นไปยงโย่นั่นนะว่ายงยกสองมือกูก็ถกนะสรงไหม อึกอักแล้วแม่มันชักยุ่ง กูไม่ได้นุ่งนะก็กางเกงใน เกงในว่าบ้านสีนวลนี่เขามันโจรมากก็ปูพื้นก็ได้ฝาก ไม้ไผ่พวกเราเอาก้นกระแทกฝากนี่แหวกเป็นช่องกูก็เลยลอดล่องลงไปเลย
เอ้ยถ้าว่าบ้านสีนวลนี่เขาจนยากปูพื้นได้ฝากซึ่งว่าไม้ไผ่นี่แกไปจดจดแล้วก็จ้องจ้องแกก็มองมองมองแล้วไม่ชอบใจ ขึ้นไปยงโยแล้วก็ยงยกว่าสองมือแกก็ถกนะสรงไหม อึกอักละว่าชักยุ่งแกไม่ได้นุ่งนะกางเกงในพอก้นกระแทกฝากแหวกเป็นช่องแกก็เลยลอดลอง ลงไปโอ้พ่อบุญปลอดจะทำไปลอดลองระวังนะแมงป่องจะต่อยตาย
เอชา
เอ้ยโอ้พ่อบุญปลอดจะทำไปลอดลองระวังนะแมงป่องนะจะต่อยตายว่าเชิญสิคะเชิญก่อนสิคะ
อ่อนนะ
ต้องต้องหวานหน่อยหวานหน่อยหวานหน่อย
ใจเอาใจ
เขาเจ็บตัวเลย
แหมยังไม่ตรวจนี่ก็เอ้ยเชิญก็สิคะเชิญสิคะ
อ่อนไป
มานั่งเสียนะก็นี่พระ
ช้าแม่
เพิงใน
แค่นั้นเหรอ
ยังไม่ลงเลย
เขาซ้อมกัน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สงสัยมันจะยืนฝันถึงเหล้าเพลิน
ว่าเชิญสิคะเชิญก็สิคะเชิญมานั่งเสียในพระ เพิงในขอเชิญพวกพี่ขึ้นบนบ้านฉันจะเลี้ยงอาหารนี่จะเอาไหม
เอาดิ
ก็พวกเธอมาหาพวกสาวสาว
ฉันยังไม่ได้กินข้าวมานะจะบอกให้
หรือจะหิวโหยเรื่องอาหารเชิญขึ้นบนบ้านตามก็สบายเชิญขึ้นบนบ้านไปนั่งข้างเสา
เพลงตอด จะไงฉันไปนั่งเอาแล้วว่าอะไร เพลงตอดเขาเรียกเพลงหยิบหยิบหยิบ
เพลงต่ออะไรหรอ ก็บ้านฉันบ้านนอกมันไม่มีโต๊ะรับแขกนั่งพิงฝาพิงเสาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อมันแน่นเออได้ได้ได้
อืม
นึกว่านั่งทำอะไรนั่งเอานั่งนั่งทำไมนั่งเอาอะไรป่วยการ โบราณชาวบ้านเขาบอกเฮ้ยไปนั่งเอาอะไรป่วยการลุกขึ้น
ฟังก่อนดิฉันยังไม่จบ
สงสัยแกไปบ้านใครแกจะคงจะได้ทุกที่นะ
ว่ามาว่ามา
เชิญขึ้นบนบ้านไปนั่งข้างเสาฉันจะเลี้ยงเหล้านี่จะเอาไหม
อ่า หูผึ่งเลยพวก ไอ้เขียวไอ้อ๋อฉันมีคนอยู่คนบอกเลี้ยงเราเอา
รีบเลยนะ เชิญขึ้นบนบ้านไปนั่งข้างเสา ฉันจะเลี้ยงเหล้านี่จะเอาไหมก่อนจะกินเหล้าต้องมีกับแกล้มนะฉันมีของแถมให้พี่ชายนี่ฉันมีแหนมเนื้อแล้วก็แหนมหมู
เออเออโอ้โหจะกินได้ยังไง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกพี่วังจ้าเออพวกปลานี่แกจะกินไหม
เอาเลย
แปะซะปลาทอดแม้อร่อยดีทอดมันปลากระดีอีกทั้งปลากลายชูชีปลาสลิดตัวโตโตเฮ้ยปลาหมอโคตัวใหญ่ใหญ่ อ๋อปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลถ้าพวกแกได้กินแล้วจะติดใจ นี่อาหารน้ำจืดน้ำมันจำเจ นี่อาหารทะเลแกจะกินไหมนี่อาหารทะเลฉันมีอยู่หลายชามอ้อหูฉลามฉันก็ทำไว้
เออหูฉลามที่กินแล้วมันแสลงกินแล้วเป็นผื่นแดงมาตามร่างกาย
อ๋อหูฉลามกินแล้วแสลงนี่เราต้องเปลี่ยนแปลงหาอาหารใหม่จะกินของดีๆต้องใจเย็นๆเฮ้ยปลากระเบนฉันก็ทำไว้
โอ้ปลากระเบนยิ่งไม่ได้หรอกน้อง มันเป็นของที่กินไม่ค่อยได้
อ๋อปลากระเบนกินไม่ได้เธอ ฉันต้องเสนอหาอาหารใหม่ จะกินอะไรก็เล่าพ่อหนู พวกปูนี่แกจะกินไหม
เอา
อ๋อพวกปูมันกินก็ลำบากแม่มันแกะยากน่าจะบอกให้จะกินอะไรที่มันอร่อย
ถามว่าหอยหอยน่ะมีมั่งไหม
อะไรเธ
หอยผู้หอยแครงอะไรงั้นน่ะ
อ อ๋ออาหารทะเล
อาหารทะเลมันกินแล้วไม่เป็นไตรอยไปเป็นหอยป้อกันบีเอลดินน่ะ
อ๋อ
จ้า
จะกินอะไรที่มัน
ว่าไงนะ มีแต่
มันหลายอย่าง
หลายหอยหอยแมงภู่หอยแครงหอยลายหอยกระพง
มี มีมีก็แบบมีตั้งหลายอย่างว่ามีหลายหอยว่ะ
มันมีหลายอย่าง
พูดไม่รู้เรื่อง
จะกินอะไรที่มันอร่อยถามว่าหอยหอยแล้วว่ามีไหมอ๋อพวกหอยมีหลายก็ชนิดเออพวกเจ้าทิศจะกินหอยอะไร หอยแครงหอยคลางหอยนางรมหอยโขงหอยขมกำลังจะมีไข่หรือจะกินหอยแครงหอยแมลงภู่ฉันจะได้แหกทัดหูเอาไปให้ เรียบร้อยเรียบร้อย เออ อุ้ยแจกแจกแจก
เออ สองตัวลุงหวังสองตัว
เอาทัดหูตัวเสียบไว้ที่แว่นตัวเดี๋ยวไม่มอง
จะกินหอยแครงหอยแมลงภู่ฉันจะได้แหกทัดหูเออ เอาไปให้อาหารทะเลไม่ดีพี่จ๋าเอออาหารป่าแกจะกินไหม
เอาดิ
ผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้างแกงจืดเนื้อข้างนะกับกอไผ่ชูฉี่คังคกนะจิงจกปิ้งทั้งตุ๊กแกผัดขิงลิงยัดไส้เออกินสมองลิงไหมพี่วังกินแล้วมีกำลังนะว่ามากมาย
โอ้ก็สมองลิงกินไหมพี่หวังกินแล้วมีนะกำลัง มากมายเขาว่าสมองลิงนี่เป็นยาโป้ โอ้โหโอ้โหนะกูจะบอกให้ อยากจะถามถามสีนวลสักทีถามว่าอุ้งตีนหมีมีไหม เดี๋ยวโฆษณาหนังสือพิมพ์กันนะ
เอ้ยพอได้ฟัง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 นี่ฟังแล้วมันให้ลัง
เออนะ
เละใจเออนี่ในหวังแกเป็นคนแปลกนี่แกเป็นพวกแขกนะประเภทไหน ไอ้ของที่มีแกก็ไม่กินนี่พวกเธอได้ยินกันบ้างไหมนี่เขาอยากจะถามถามดูสักทีถามว่าองค์ตีนหมีมีก็หรือไม่นี่ไอ้องค์ตีนหมีราคามันแพงฉันเป็นนักแสดงไม่มีรายได้ในไอ้องค์ตีนหมีฉันไม่ซื้อมามีแต่องค์ตีนหมาเอาไหม ไม่มีซื้อ
เธอว่าอุ้งตีนหมีนะไม่ได้ซื้อมา มีแต่อุ้งตีนหมานะเธอจะเอาไหม อุ้งตีนหมากินเราท้องเสียมันสู้อุ้งตีนเมียได้ยังไง
ไอ้ว่าเดี๋ยวออกนอกตับออกนอกเรื่องแล้วไง จะให้เราแก้ก็หรือไม่ให้แกบอกมาก็ให้แน่ ได้ได้ไหมว่าอุ้งตีนหมีนะไม่ได้ซื้อมาถ้าว่าอุ้งตีนหมีนะไม่ได้ซื้อมาสู้อุ้งตีนหมา ก็ไม่ได้เพราะอุ้งตีนหมาทวีนะเขาแก้โอ้แหมมันแน่แต่เราก็จำไว้ว่าอุ้งตีนหมากินแล้วท้องเสียมันสู้อุ้งตีนเมีย ก็ไม่ได้ไอ้อุ้งตีนเมียมันของหวานหมูมาลองอุ้งตีนกูนี่เป็นไง
พอกันนั่นแหละลอกเรื่องไปพอกันแหละ
ให้เพลงฉ่อยนะมันก็สนุกสนานไปกับสังคมได้เหมือนกันนะเราคิดเล่าไปบ้างอะไรบ้างไอ้ชนบทหรือว่าเพลงพื้นบ้านพื้นเมืองเรานี่นะครับ